ลอย ลอยกระทงอะลอย ลอยกระทง มา วันนี้เรามาทำกระทงกันนะจ๊ะ จากของในเซเว่นกระทงขนมปังเด้อ มาดู วัสดุในการทำกันนะจ๊ะนี่ตามนี้เลยใครจะไปซื้อตามหรือดัดแปลงก็ได้นะจ๊ะ จ่ายตังค์ก่อน เริ่มโดยการเอาขนมปังมา แยกไข่ก่อนนะจ๊ะไข่แดงกับไข่ขาวนะจ๊ะ เอาไข่ขาวมา ใช้ไข่ขาวจะเป็นกาวในการติดขนมปังนะจ๊ะ กระทง หลงทาง ต่อไปตัดขอบขนมปังนะจ๊ะ มาลูกตัดขอบขนมปังก็ต้องตัดให้ตรงนะจ๊ะลูกจ๋า มาได้แล้วต่อไปเป็นการรีดขนมปังนะจ๊ะ ให้มันบางลงเนี่ยค่ะเพื่อทำกลีบขนมปังกันนะจ๊ะทุกคน ลอยลอยกระทงเอาเอาเอาลอยลอยกระทงอ่ะลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแกเอาทำตูดทำก้นนะจ๊ะด้วยกัน พิมพ์นะทุกคน ทำก้นทำก้น ทำก้นนะจ๊ะ นี่ปั๊มลงไปแบบนี้แล้วก็ตัดนะจ๊ะ ตัดให้เกินมานิดนึงนะลูก จะได้มีที่ติดกลีบกระทงนะจ๊ะ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับเอาตัดให้ขาดเลยชับชับชับอย่าไปเสียใจ ร้องไห้เลยเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนตอนนี้ทำกลีบนะครับ ทำตามนี้เลยตัดเป็นกลีบนะฮะนี่เป็นต้องใช้วิชาศิลปกรรมหน่อยหนึ่งนะเนอะ ใครไม่มีศิลปะก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เลิศเลิศปัง กลีบได้แล้วเอาไอ้กลมๆมาใส่เป็นฐานนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ ใช้กลีบทาไข่ ทาไข่จ้าที่รัก I love you ใช้กลีบนั้นทาไข่ลงไปจ้ะ หาชึบหาชึบหาชึบชึบชึบหาชึบชึบชึบ แปะลงไปจ้ะ กลีบที่หนึ่ง กลีบหนึ่งผ่านไป กลีบสองกลีบสามค่อยๆผ่านไป เพลงคุ้นๆเนาะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์นะจ๊ะ กลีบสองจ้ะทำไปเรื่อยๆนะครับจนครบเป็นวงกลม จนครบนะจ๊ะ สวย ผ่านไปแล้ว ต่อไปแถวสอง ต่อไปแถวสองจ้ะ ทำไปแล้วแต่นะเราจะทำกี่แถวก็ได้นะแล้วแต่ความใหญ่ของกระทงนะคะ จัดไปนะจะลึกๆอ้าว พอเสร็จแล้วก็ทาอีกแผ่นหนึ่ง ปิดท้าย เป็นฐานเป็นฐานแปะลงไปซ้ำ นั่นแหละ ปังปุริเย่ ต่อไป แล้ว มาเข้าเตาอบกันจ้า สวยปะล่ะ จะฟังสวยอยู่แล้วปะอ่ะเข้าเตาอบกันแล้วจ้า เราจะใช้แบบหม้ออบนะจ๊ะนี่ นี่เป็นหม้ออบนะจ๊ะหรือใครจะเข้าเตาอบเตาตึงก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้เราใช้ไป20 นาทีนะคะโดยไฟแบบไฟ100 องศาเนี่ย ให้มันแห้งเฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวมันไหม้เอาแค่100 องศาพอเด้อ ต่อไปเอาออกมานะจ๊ะเพื่อเอามาทาเป็นสีสันตรงนี้ใครจะทาก็ได้ไม่ทาก็ได้เด้อ อันนี้แม่เอาไข่แดงมาทานะจ๊ะ เพื่อเป็นสีสันเป็นเหมือนกลีบดอกบัวอันแบบ อ่อนหวานแบบสวยงามอ่อนน่ารักจมูจมีโอเคปะ ปังๆนะลูก จมูจมี แล้วเข้าไปอบอีกรอบนึงนะจ๊ะให้มันมี ให้มันมีสีสันออกมา สวยอยู่นะเนี่ย สวยอยู่อะไรอ่ะสวยอยู่แปลว่า สวยอยู่แปลว่าสวยไง อันนี้เป็นคอนเฟกต์โรยหน้านะคะใครจะเลือกขนมอะไรก็ได้เด้อให้มันแบบ ปลากินได้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ให้มันเป็นขยะเสร็จแล้วสวยปัง